ไชน่าทาวน์ชะช่า เริ่มแบบนี้ดีกว่าครับ ไชน่าทาวน์ชะช่าเนี่ย ผมบอกไปตอนต้นรายการทีนึงแล้วว่า ใจ ใจจริงๆเนี่ยผมกังวลนะ ย้อนกลับไปถึงผลงานที่คุณจตุรงค์กำกับนะครับ เอ่อ เอาจริงๆผมชอบงานแกเป็นส่วนใหญ่ครับ ตั้งแต่ โกยเถอะโยม โกยเถอะโยมมีวิธีการที่น่าสนใจครับ เพราะว่าโกยเถอะโยมเนี่ยใช้วิธีการแบบ ไม่ได้เล่าหนังเป็นใหญ่ๆ แล้วก็เล่าแบบเล่าเรื่องที่มันเป็นแบบ คือมันมีพล็อตอยู่ แต่ระหว่างที่เล่าพล็อตนั้นอยู่เนี่ย ผีมาเนี่ย มันก็จะมีมุกมุกไปเรื่อยๆครับ ซึ่งเป็นกระบวนการวิธีที่น่าสนใจดี กับการที่แกกำกับเรื่องแรก ก็เหมือนกำกับทีละมุกทีละมุกแล้วมันก็มาต่อๆกันแหละครับ จนไปจบพล็อตสุดท้ายที่เป็นประเด็น เป็นประเด็น ประเด็นหลักของเรื่อง ก็ทำให้เรื่องตลกต่างๆที่มีอยู่ในนั้นมันทำงานดี แต่พีคสุดๆของคุณจตุรงค์เนี่ยก็คือตั๊ดสู้ฟุด แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหแกเก่งมากเลยว่ะ แล้วมันก็สนุกมาก มันมีทั้งพล็อตที่น่าสนใจ มันมีทั้งตลกที่เราจดจำได้ ก่อนที่สุดท้ายเราจะได้ดูงานเรื่องกระดึ๊บของแก นั่นคือสามเรื่องที่แกทำกับ จี ที เอช ครับ ในระหว่างนั้นเราก็แอบรู้สึกแหละว่า คุณจตุรงค์ทำกับ จี ที เอช เนี่ย ระหว่างทำเหมือน เหมือนเขามี จี ที เอช คอยช่วยหรือเปล่า ทำไมงานมันออกมาค่อนข้างจะสมบูรณ์ ไอ้กระดึ๊บนี่ไม่ใช่งานที่แกคิดเองด้วยซ้ำไปนะฮะ ได้ยินว่าเป็นงานโจทย์ด้วยซ้ำไปนะ แต่ก็ทำออกมามี มี มีอารมณ์ในแบบที่น่าสนใจดีแหละ จนสุดท้ายเนี่ย พอแกออกจาก จี ที เอช มาเนี่ย แกมาทำอีกเรื่องหนึ่ง ห้าห้าห้า อย่าท้าก๋อยหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ส่วนตัวไปดูแล้วผมไม่สนุกเลยครับ ตอนนั้นก็เลยแอบรู้สึกนิดๆว่าแบบ หรือพอแกไม่ได้อยู่กับสตูดิโอใหญ่แล้วเนี่ย มันทำให้หนังแกออกมามีปัญหาหรือเปล่าวะ แล้วมันก็ประจวบกับว่าพอทำเรื่องนั้นเสร็จเนี่ย แล้วก็ก็หายไปเลยครับกับงานกำกับ แกไปทำครัวลุงลง ไปทำเล่นละครเล่นตลกอะไรของแกไป ก็มีงานแล้วก็มีเรื่องทำเรื่องเรื่องบรรยายเรื่องสุขภาพอะไรของแกนะครับ แล้วก็ไอ้ร้านอาหารแกก็ประสบความสำเร็จมากๆ แต่มันเป็นแกปเวลาที่นานมากเลยครับ เป็นสิบปี สิบปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้คิดนะครับว่าเดี๋ยวแกเขากลับมากำกับอีกอะ ใจผมนะ ผมแอบรู้สึกด้วยซ้ำไปว่า หรือแกเข็ดวะ เพราะว่าไอ้อย่าท้าก๋อยนี่มัน มัน คุณภาพก็ไม่ได้รายได้ก็ไม่ดีนะครับ คือมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แล้วก็กระแสตอบรับตอนนั้นมันก็ไม่ดีเลย มันก็โอ้โหมีปัญหามากๆ แต่อยู่ๆแกก็โผล่มาเฉยเลยครับ แบบ เอาว่าผม ผมไม่ได้ตามข่าวแกมากนะครับ แต่ก็แกก็โผล่มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับ นี่มาเป็นชะไชน่าทาวน์ชะช่า เห็นทีแรกก็รู้สึกตกใจครับว่า ฮะ แกกำกับหนังเรื่องใหม่กับใครวะเนี่ย สตูดิโอไหน แต่มันก็มีชื่อช่องทีวี แล้วก็มีชื่อคนสนับสนุนอะไรอยู่นะครับ แต่เบื้องต้นก็ เหรอวะ ไหววะ เปิดดูตัวอย่างดูอะไรก็ ก็ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะดูดีไหม แต่พอเริ่มดูตัวอย่างอ่านนู่นอ่านนี่ไปสักพักนะครับ สุดท้ายก็ตัดสินใจว่า เออลองไปดูหน่อยดีกว่า ว่าไอ้ไชน่าทาวน์ชะช่าเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ดีไม่ดียังไง เราไม่ต้องเกรงใจแกครับ เพราะว่าแกพูดเองตอนแถลงข่าวอะว่าถ้าไม่ดี รู้สึกยังไงด่าได้เลย จะได้เอาไปปรับปรุงอะไรของแกนั่นแหละครับ ซึ่งคำนี้ผมจำได้เรื่องที่แล้วแกก็พูดประมาณนี้ แล้วก็เข้าใจว่าแกไม่ได้พูดเอาหล่อนะฮะ ดังนั้นด่าได้ก็ด่าได้ ด่าได้ ถ้าดูแล้วด่าได้ ก็โอเค <laughs> ก็แฟร์ดี ก็เลยตัดสินใจไปดูนะครับ โดยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยว่ามันเล่าเรื่องอะไร ใครเล่นบ้าง แล้วมันบรรยากาศมันประมาณไหน ก่อนจะไปดูเห็นเห็นเห็นกระแสตอบรับจากเขาเรียกว่าอะไรจากไอ้ไอ้รอบรอบสื่อที่เปิดตัวเนี่ยนิดหน่อย เขาก็บอกว่าเออดูก็เพลินๆดีสนุกดีตลกดี ผมก็เลยหวังเรื่องนี้ฮะ ผมหวังว่าหรือว่าจะตลกดีวะ เออถ้าตลกดีก็ดีเหมือนกันนะ เราก็ไม่ดูไม่ได้ดูหนังที่มันตลกดีแบบเนี้ยมานานแล้วนะ คือดูแล้วแบบหัวเราะได้เต็มปากเต็มคำนะครับ เหมือนไปดูแสบสนิทอย่างนั้นน่ะ ที่ดูแล้วก็ตลกแบบ <laughs> ล่าสุดเออแต่ล่าสุดมีมีความรู้สึกแบบนั้นกลับมานิดหนึ่งนะฮะ ก็คือดูไอ้หนังฝรั่งน่ะเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์น่ะเออ No Hard Feeling อ่ะผมตลกตลกเออเออพอดู No Hard Feeling อ่ะแล้วมันตลกมากเนี่ย โดยเฉพาะฉากที่นางเอกโดนต่อยที่คอนะครับ ตลกตลก แล้วเธอก็เล่นดีนะครับ พอพอความรู้สึกว่าการดูหนังตลกแล้วมันมีความสุขดีมันกลับมาแบบนั้นเนี่ย มันก็เลยรู้สึกครับว่า เออถ้าไอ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 ไชน่าทาวน์ชะช่าเนี่ย ไปดูแล้วตลกมันได้ขนาดนั้นก็ดีเหมือนกันนะ แต่แอบกลัวมันตลกเหมือนเหมือนเราไปดูอีเลียมซิ่งอย่างนั้นนะฮะ หรือว่าอีอะไรนะอะไรนะ บัวผันฟันยับอย่างนั้นน่ะ คือมันก็พอสนุกดีนะ แต่มันก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นน่ะ แล้วพล็อตมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ แอบแอบกลัวนิดๆอยู่เหมือนกันแต่เอานะคุณจตุรงค์ทำอ่ะมันจะไม่ตลกได้ไงวะ ถูกไหมก็เลยตัดสินใจไปดูครับ เรื่องของไชน่าทาวน์ชะช่าเนี่ยเขาก็เปิดเรื่องมาให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาเล่าเรื่องผ่านตัวละครนางเอกเป็นหลัก นางเอกเนี่ยชื่ออีกี้ อีกี้เนี่ยเป็นลูกสาวร้านขายพลุ ในเรื่องเนี่ย เธอเป็นลูกสาวร้านขายพลุ พ่อแกก็คือพี่ลงเนี่ยแหละครับ แต่ปัญหาคือชีวิตแกนะเกิดมาแล้วซวย แกก็สงสัยแหละครับทำไมชีวิตกูซวยขนาดนี้วะ เนี่ยขนาดฉากนี้นะครับมันเกิดหายนะขึ้นมากมาย หันมีดไปแทงพ่อตัวเองแล้วอยู่ๆพลุในร้านก็ระเบิดอะไรเงี้ยแหละครับ เธอก็สงสัยว่าแล้วจะแก้ปัญหายังไงให้ให้ชีวิตนี้มันไม่ซวยได้ เธอก็ไปเจอไอ้ไอ้ไอ้เหมือนไอ้ซินแสคนหนึ่งฮะคุณจิ้ม แล้วก็มีการคุยกันซินแสแกเธอก็ไม่เชื่อแหละแต่สุดท้าย ไอ้หมอไอ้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 ซินแสนี่ทำไมมันรู้เยอะจังวะรู้ไปหมดเลยรู้อนาคตรู้ทุกอย่าง เธอก็อ่างั้นเชื่อก็ได้ ซินแสบอกว่าอ๋อที่ลื้อซวยอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าต้นตระกูลลื้อมีปัญหา มันโดนสาปแช่งมาตั้งแต่รุ่นอาเหล่ากงแล้วถ้าอยากจะล้างซวยหรือต้องนอนโลงทำพิธีสะเดาะเคราะห์นอนโลงผมก็อ๋อพล็อตมันคืออันนี้นี่เองนางเอกอะสะเดาะเคราะห์นอนโลงแล้วตื่นมา ย้อนยุคกลับไปยุคอาเหล่ากง ใช่ มันต้องอย่างนี้ใช่แน่นอน ใช่ครับพล็อตมันก็เป็นอย่างนั้นนะตามตัวอย่างครับแต่มันมีจุดหนึ่งที่ผมว่าเออน่าสนใจดีเพราะผมไม่รู้อันนี้ เพราะว่าเธอไม่ได้ตื่นมาเป็นตัวเองครับ เธอตื่นมาเป็นคนอื่น แต่แต่ก็ไปแต่ก็สุดท้ายก็ได้ไปพัวพันกับเรื่องราวที่อยู่ในอดีตนะครับแล้วก็ไปเจอความจริงอะไรของรุ่นตระกูลตระกูลของตัวเองอะไรแบบเนี้ยพล็อตรวมๆเป็นประมาณนี้ผมไม่เล่าต่ออยากใครอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปเจอแล้วมันแก้ปัญหายังไงแล้วมันมันพัวพันกันยังไงบ้างเนี่ยไปดูเอาในโรงหนัง แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับไอ้ไชน่าทาวน์ชะช่าเนี่ยคือ เอาจริงๆผมผิดหวังเรื่องตลกนะครับ หนังไม่ได้ตลกขนาดนั้น แต่หนังไม่ได้หนังที่บอกว่าหนังไม่ได้ตลกขนาดนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาพยายามตลกแล้วมันเสือกไม่ตลกอย่างนั้นนะครับ เขาใส่ตลกไหมเขาใส่แหละฮะก็มันเป็นหนังตลกทำนะแล้วก็มีการเอาตลกคาเฟ่มาโผล่นิดๆหน่อยๆเนาะแต่มันเป็นนิดๆหน่อยๆจริงๆฮะ มันเออผมว่าใช้คำนี้ดีกว่ามันไม่ใช่หนังปล่อยมุกครับ หลายคนน่าจะรู้จักหนังปล่อยมุกเพราะว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเรามีหนังของคุณยอดฤกษ์ชัยเยอะ หนังปล่อยมุกก็คือไอ้พวกแสบสนิทสิทธิ์ส่ายหน้าพยักร้ายส่ายหน้าโหดหน้าเหี่ยวอะไรพวกนั้นนะครับคือพล็อตช่างแม่งยังไงก็เล่าไปบางๆนั่นแหละเออไอ้สนิทไอ้แสบไอ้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 สนิทอยากจะเป็นนักมวยอะไรก็เล่าไปบางๆเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้หญิงคนรักประทับใจอะไรเงี้ยน่ะเล่าไปบางๆแต่ว่าระหว่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ใส่มุกใส่มุกใส่มุกแล้วก็ตลกขี้แตกเลยฮะตลกชิบหายเลย แต่ไอ้ไชน่าทาวน์ชะช่าของคุณจตุรงค์เนี่ยกลายเป็นว่า คือระหว่างที่ดูไปสักครึ่งชั่วโมงแรกผม ผม ผิดหวังนะครับ ไม่ตลกเว้ยไม่มีฮากากเลย ไอ้ที่เขาพยายามไม่ใช่พยายามหรอกไอ้ที่เขาใส่มุกตลกมาก็ได้แต่แบบยิ้มยิ้มอ่ะแต่ส่วนใหญ่ตลกมันจะเป็นแบบโอ้เหี้ยอย่างนี้นะมันไม่ได้เป็นตลกแบบแบบ แบบ เหมือนกับมีมุกตลกเกิดขึ้นอย่างนั้นนะมันเป็นแบบเกิดสถานการณ์ที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นอ่ะอยู่ๆหันไปแล้วไม่ คือคล้ายๆหนังโจซิงฉือนะครับเข้าใจว่าแกคงได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้กังฟูฮัสเซิลอ่ะ คล้ายๆที่มันเอามีดขว้างแล้วไอ้อ้วนขว้างแล้วไปปักโจซิงฉือเยอะๆอย่างนั้นอ่ะมันเป็นตลกแบบนั้นครับตลกแบบโอ้ ไหวไหมเนี่ยมึงอย่างเงี้ยซึ่งก็ก็สนุกดีแต่มันก็ไม่ตลกขนาดนั้น แต่พอพอเราเริ่มรู้สึกนะครับระหว่างที่เราดูไชน่าทาวน์ชะช่าไปนะแล้วเรารู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยตลกแบบฮากากเท่าไหร่เว้ย เราก็เพิ่งจะเราก็เพิ่งจะสังเกตได้ครับว่า โอ้หนังเขาไม่ได้ตั้งใจตลกขนาดนั้นนี่หว่าเขาอยากเล่าเรื่องมากๆแล้วพอเรารู้สึกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็อยู่กับเรื่องว่า อ๋อ นางเอกมันพยายามจะแก้อันนี้ในขณะที่ตัวละครอาเหล่ากง จะทำอย่างนี้แล้วโอ้โอ้แล้วพอมันพอมันเริ่มติดตามเรื่องนะฮะ มันก็เริ่มทำให้เราในฐานะคนดู เลิกสนใจว่ามันจะปล่อยมุกอะไรบ้างเออเลิกสนใจว่ามันจะเป็นหนังฮาแบบฮากาก แต่ไปสนใจว่าแล้วมันจะจบยังไงวะ แล้วจะแก้ยังไง ชิบหายแล้วไปใหญ่แล้วแม่งเอาแม่งไปใหญ่เลอะเทอะแล้วแล้วยังไงวะเนี่ย เออมันก็กลายเป็นไปสนุกกับเรื่องครับ แล้วหลังๆยิ่งยิ่งยิ่ง ยิ่งตัวเรื่องยิ่งเล่าไปยิ่งซีเรียสเว้ย เออยิ่งเล่าไปยิ่งจริงจังครับยิ่งเล่าไปยิ่งแบบเอ้า โอ้โหเรื่องกลายเป็นขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งถามผมผมว่า ผมว่าพอเป็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันเรื่องมันสนุกดีแล้วเรานึกได้ว่ามันเป็นหนังเนี่ย ผมว่าอาจจะดีกว่าการไปนั่งดูหนังปล่อยมุกนะครับ เพราะว่าเราไปได้เราได้ดูหนังและเราได้ดูเรื่องที่ผู้กำกับเขาอยากเล่าจริงๆครับ ประกอบกับ ถ้าใครดูตั๊ดสู้ฟุดมาเนี่ย ผมว่าเราสัมผัสได้เป็นอย่างดีครับว่าคุณจตุรงค์เนี่ยเขาเป็นคนชอบหนังจีนยุคนั้นมาก ตั๊ดสู้ฟุดเนี่ยมันมีพิมพ์เขียวชัดๆเลยนะครับเพราะว่าแกทำตั๊ดสู้ฟุดเพราะแกอยากทำฉีจี้ ฉีจี้คือเฉินหลงเฉินหลงที่มันมีสองตัวละสองเล่นเป็นสองตัวนะครับแบบมีตัวหนึ่งแล้วไอ้นี่มาเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วมันมันป่วยไปแล้วมีตัวใหม่มาแทนเป็นไอ้ไม่เก่งอย่างนั้นน่ะ ตั๊ดสู้ฟุดก็ใช้พล็อตนั้นเลยครับแล้วก็โอ้โห production design ทุกอย่างก็กูก็ reference ฉีจี้เต็มๆแหละ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าแก reference เรื่องอะไรมานะแต่ว่าพอเราดูดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะมันก็ปล่อยให้เรานึกถึงหนังเฉินหลงบางเรื่องที่เป็นยุคเดียวกับเอไก่หว่าอะไรพวกอย่างนั้นนะครับบรรยากาศมันเป็นประมาณนั้นครับหรือถ้าเป็นใหม่ๆหน่อยเนี่ย ผมว่ายังไงก็เลี่ยงที่จะไม่นึกถึงไอ้แก๊งขวานซิ่งในไอ้กังฟูฮัสเซิลฮะยังไงเราก็ต้องนึกถึงแต่ สุดๆอันนึงนะที่ผมรู้สึกว่า อือหือ กูก็ว่าทำไมกูชอบเรื่องกูทำไมสนุกกับหนังเรื่องนี้จังเพราะว่าบรรยากาศของหนังเนี่ย ดูแล้วมันคล้ายๆหนังจีนเก้าสิบเรื่องไอ้คนตัดคนภาคที่สามครับ คนตัดคนภาคที่สามมีพล็อตคล้ายๆอย่างนี้เลยครับ คือไออาซิงเนี่ยอาซิงคือโจซิงฉือเนี่ย โดนตามล่าในยุคปัจจุบัน แล้วอาซิงก็ อาซิงคุยกับอาอามันก็คือไอ้อูม่งตะ อาก็บอกว่าเนี่ยมึงรู้ไหมว่าเนี่ยต้นตระกูลเราเนี่ยเนี่ยดูรูปก็บอกโอ้โหทำไมหน้าเหมือนอาจังวะนี่คือปู่ ถึงเห็นหน้าอย่างนี้นะปู่ก็เป็นมาเฟียใหญ่นะเว้ย แล้วก็ จริงเหรอผมไม่เห็นอยากจะเชื่ออาเลยแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์โจชิงฉือก็ใช้พลัง ระเบิดทำให้ตัวเองย้อนกลับไปในสมัยเจ้าพ่อเจ้าพ่อซิงไฮ้แล้วไปเจอติงลี่สี่หวนเฉียอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วมันก็อารมณ์เรื่องมันก็คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรเลยครับ สนุกมากเลยครับ <laughs> เออมันเป็นบรรยากพอมันเป็นบรรยากาศแบบนั้นแล้ว แล้วมันกลายเป็นว่าแกไม่ ไม่ได้ใช้งานแบบ ไม่ได้ทำหนังแบบใช้งานตลกคาเฟ่แบบพร่ำเพรื่อนะฮะ เออมันไม่ได้เป็นหนังมันไม่ได้เป็นหนังเออผมใช้คำนี้ดีกว่ามันไม่ได้เป็นหนังป้อนงานตลกคาเฟ่นะครับเมื่อก่อนมันมีนะหนังพวกแบบว่าโอ้โหระดมตลกมาเยอะๆช่วงนึงทำกันเยอะฮะเหมือนคนปีมะของพี่โน้ตอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรอ่ะพวกผีหัวขาดอะไรพวกนั้นน่ะ ตัวประกอบทุกตัวถ้าจะเป็นตลกคาเฟ่กันหมดแหละครับซึ่งมันก็มันก็สนุกดีนะใครก็ตลกไปหมดตัวไหนก็ตลกไปหมดเนี่ย แต่ ผมเข้าใจว่าด้วยความที่แกอยากทำหนังให้มันเป็นหนังจริงจริงๆจังๆอ่ะ ก็เลยไม่ใส่ตลกเยอะขนาดนั้นครับก็มีตัวละคร ตลกที่นักแสดงตลกอยู่แบบอยู่อย่างเหมาะสมแล้วก็อาศัยตัวละครที่ใช้นักแสดงจริงๆจังๆเนี่ยมาเล่นหลายๆตัวละคร ข้อดีอันดับแรกของ ไชน่าทาวน์ชะช่านะครับคือ ไม่ว่าคุณจะชอบเนื้อเรื่องที่เขาเล่าหรือไม่ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันตลกหรือเปล่าหรือว่าอันนี้มันโดนเส้นเราไหมอะไรแบบเนี้ย เบื้องต้น สิ่งที่แกสิ่งที่แกทำทุกอย่างเนี่ยสำหรับผมนะฮะถอนคำสาปหมดเลยครับไอ้ที่บอกว่าแกไม่มี จี ดี เอช และแกเอาไม่อยู่ แกพอมาทำเองแล้วมันกลายเป็นเหมือนหนังไม่มีเลยครับกลายเป็นว่าเรื่องนี้ มาตรฐานทุกอย่าง เขาเรียกว่า above par หมดฮะ ได้มาตรฐาน หมดเลยนะดนตรีประกอบดนตรีประกอบผมชอบเป็นพิเศษนะผมไม่รู้มันยังไงมันทำดีมันทำดีจังอ่ะมันทำแบบได้อารมณ์อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาคือมึงก็ดนตรีจีนก็ไปอย่างนั้นนะตรงไปตรงมาแล้วมันก็เด่นมากครับดนตรีประกอบในเรื่องทั้งดนตรีประกอบ production design ทุกอย่างที่ปรากฏในเรื่องรวมถึงการแสดงด้วยครับไม่มีการใส่นักแสดงที่พูดง่ายๆนะเอาแบบภาษาแบบที่เราดูกันเนี่ยก็คือ ไม่มีการใส่นักแสดงที่เล่นไม่เป็นนะฮะแบบดูแล้วแบบมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยมัน ไม่เข้าท่าเลยไอ้ตัวนี้ลูกไข่มันเนี่ยมาฝากเล่นมันไม่มีฮะทุกทุกคนเล่นได้อยู่ในมาตรฐานหมด มันก็เลยทำให้ตัวหนังออกมาเนี่ยอย่างน้อยเบื้องต้นเรื่อง production ทุกอย่างมันค่อนข้างสมบูรณ์ทีนี้มันก็มาตกอยู่ที่เรื่องแล้วล่ะว่าเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยคุณซื้อมากน้อยแค่ไหน คุณชอบไอ้นี่ไหมล่ะฮะ คุณชอบตั๊ดสู้ฟุดไหม มันก็แบบนั้นเลยครับ คุณชอบแบบพวก Back to the Future ไหม มันผมยอมรับนะ ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าผมไปกับหนังเรื่องไอ้ไชน่าทาวน์ ชะช่าของคุณจตุรงค์ได้เนี่ย เป็นเพราะว่าผมอายุเยอะหน่อยหรือเปล่า ผมไม่ค่อยชัวร์ว่าเด็กๆหน่อยเขาจะรู้สึกมันเชยไหม เพราะว่ามันมีติดเชยฮะ มันดูมันแบบมันดูมันดูมีความเป็นหนังเก่าๆแบบนั้นอยู่ Back to the Future เด็กปัจจุบันดูผมก็ยังไม่ค่อยกล้ารับประกันเลยฮะ ว่า เออ เด็กเขาจะหนุกว่าวะ แต่กูหนุกมากเลยนั่นน่ะ เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้เขาตั้งคำถามนะครับ แบบมันมีช่องโหว่น่ะ เพราะมันเป็นเรื่องย้อนอดีต มันก็เต็มไปด้วยช่องโหว่ และไอ้ไอ้ไอ้ไชน่าทาวน์ชะช่าของพี่ลงนี่ก็คือคือก็ช่องโหว่เยอะมากเลยครับ คือถ้าเราจะไปเอาตรรกะเรื่องการย้อนอดีตอะนะ ว่ามันย้อนอดีตมาแล้วตกลงอันนี้มันยังไงกันแน่อะไรแบบเนี้ย คือถ้าไปคิดจริงจังกับมันมันก็ช่องโหว่เยอะแต่แหมเราก็ฝึกดูหนังพวกนั้นมาเนาะโอ้ผมดูโจซิงฉือทำอย่างนี้แล้วเปลี่ยนไพ่ได้นะครับ ผมไม่มีปัญหานะ ผมไม่สนใจตรรกะ ถ้าผมดูหนังแบบนี้นะ ก็เขาจะพูดอะไรก็พูดไปแหละก็สนุกดีก็ตลกดี ซึ่งเออนางเอกเออลืมพูดถึงนางเอก ผมผมไม่รู้จักน้องนางเอกนะฮะ ผมจำชื่อเธอไม่ได้โดยประทานโทษณตอนนี้นะ แต่เธอก็เล่นดีฮะแล้วเธอก็น่ารักมากเลย แล้วเธอก็เล่นแบบ เล่นได้อย่างที่มันควรจะเป็น คือ คือเขาชอบใช้แบบนี้กันเนาะนางเอกสวยๆ แล้วก็เล่นตลกๆได้เนี่ย แต่หลายครั้งเนี่ย เราก็จะเห็นว่าความพยายามนั้นไม่ work เขาก็เล่นแล้วก็พยายามเล่นนะฮะ แต่คนนี้ work ค่อนข้างไม่ไม่มันผมว่าอาจจะอยู่ที่บทด้วยฮะ มันกำลังดี แล้วด้วยความที่บทเบื้องต้นที่เขียนมา ผมว่ามันเขียนมาฉลาดครับ ว่าตัวละครนางเอกจะต้องเล่นอะไรบ้าง เพราะว่าเธอย้อนกลับมาเนี่ย เธอไม่ได้ย้อนมาเป็นตัวเองนะครับ เธอไม่ได้ย้อนมาเหมือนไอ้มาร์ตี้แม็กฟลายนะก็คือย้อนมาเป็นตัวกูนี่แหละ ไม่ได้ไม่ใช่ แต่เธอย้อนมาเหมือนพวกพวกนิยายต่างนิยายนิยายแบบไอ้นิยายเหมือนที่พี่ต่อชอบดูการ์ตูนต่างยุคต่างต่างโลกนะฮะ ที่มันย้อนไปแล้วไปเข้าร่างคนอื่นน่ะคล้ายๆกาลเกตอะไรอย่างนั้นแหละครับ อันนี้เหมือนกันแต่มันดันไปเข้าร่างผู้ชาย แต่ว่าเขาก็มีวิธีการในการเล่านะครับ ที่บางทีจะตัดสลับให้ตัวละครเป็นกลับมาเป็นหน้าตาของนางเอก แต่แต่มันก็ไม่แค่นั้นครับ เพราะว่าระหว่างทางเขาก็มีการใส่อีกบทหนึ่งให้นางเอกเล่น เป็นตัวละครที่อยู่ในอดีตจริง ๆ ก็คือเป็นเป็นอันเหล่ามากของตัวเอง ซึ่งก็เป็นเป็นการวางตัวมันการเป็นการวางบทบาทให้นักแสดงได้เล่นได้น่าสนใจดีครับผมต้องบอกว่าตัวละครที่เขาคัดมานักแสดงที่เขาคัดมารับบทต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างมันค่อนข้างลงตัวครับ ดังนั้นแล้ว เอาจริงๆผมไม่ผมไม่รับประกันนะว่าดูเลยครับสนุกแน่นอนคุณจะต้องชอบเรื่องนี้เป็นหนังที่มีคุณภาพผมไม่ชัวร์ฮะผมไม่ชัวร์เอาจริงๆผมไม่ชัวร์ แต่ผมเองผมดูแล้วผมสนุกดี ผมก็เลยพยายามจะหาหลักการหลักยึดหน่อยว่า คุณผู้ฟังฟังแล้วผมเชื่อว่าจำนวนมากที่ฟังเนี่ยยังไม่ได้ดูเพราะว่าคนดูน้อยมากกระแสไม่ค่อยมี หลายคนดูแล้วอยากจะแม่ฟังแล้วจะชอบไหมหรือว่าเอาหลักการไหนดี ถ้าคุณดูตั๊ดสู้ฟุดเนี่ยเมื่อตอนก่อนเข้ารายการผมโพสต์เรื่องว่าหนังไทยที่ศิลปินตลกกำกับคุณชอบเรื่องไหนที่สุดผมก็เห็นคนชอบตั๊ดสู้ฟุดเยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังหนึ่งในหนังที่ตลกกำกับแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวดี ผมว่าไชน่าทาวน์ชะช่าอยู่ในเกรดเดียวกับตั๊ดสู้ฟุดครับอยู่ในมาตรฐานที่ใกล้เคียงกัน แต่ มาตรฐานของตั๊ดสู้ฟุดณวันนั้นน่ะมันกี่ปีแล้วมันเป็นสิบปีแล้วอ่ะ มันมาอยู่ในบริบทของบรรยากาศหนังกับ production ในปัจจุบันเนี่ยผมไม่รับอะผมไม่ผมไม่ชัวร์จริงๆครับว่า ว่ามัน คุณยังยังสนุกกับไอ้แบบนั้นอยู่ไหม ผมยังสนุกอยู่ฮะเออผมยังสนุกอยู่ คุณดูหนังฮ่องกงเก้าสิบบ้าๆบอๆไม่ใช่ฝั่งจริงจังไอ้พวกกอดคอกันไว้อย่าให้ใครเจาะกะโหลกอย่างนั้นนะครับไม่นับนะฮะ เรากำลังหมายถึงหนังบ้าๆบอๆแบบที่โจซิงฉือชอบทำนะครับ ถ้าคุณชอบอะไรแบบนั้นเออผมว่าผมว่าคุณก็น่าจะสนุกกับเรื่องนี้ได้นะ ผมติดนิดเดียว ติดแบบที่จริงๆนะไม่ใช่เรื่องพล็อตเรื่องอะไรนะติดแบบว่า แหมทำไม เขาถึงตัดสินใจอย่างนั้นวะเนี่ย คือ ผมอยากให้ ผมอยากให้พี่ลงเล่นเยอะๆครับ <laughs> ผมชอบดูแก ผมว่าแกตลกดีแล้วแกเล่นหนังเก่งครับคุณจำไปที่แกเล่นบ้านฉันตลกไว้ก่อนได้ไหมล่ะแกเล่นหนังเก่งเก่งแล้วแกเล่นหนังตลกที่แกวางทุกอย่างเองอ่ะ มัน work ฮะเพราะว่าแกรู้ว่าแกกำลังทำอะไรอยู่แล้วบทที่แกเล่นมันควรจะเป็นยังไงเหมือนที่แกเป็นไอหัวหน้าแก๊งในตั๊ดสู้ฟุดอ่ะตลกจะตายห่าโคตรตลกเลยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ตลกที่สุดในหนังเรื่องนั้นนะครับโดยที่ตัวละครนั้นน่ะเอาจริงๆตัวละครแกแทบจะไม่ได้ทำตลกอะไรมากมายเลยนะเป็นแบบ เป็นตัวโหดด้วยซ้ำไปเป็นตัวหัวหน้าแก๊งอ่ะ แต่ว่าพอมาอยู่ในเรื่องนี้เนี่ย เขาใช้ไม่เยอะนะฮะแกแบบไม่รู้ว่าแกอยากให้คนอื่นเล่นละมั้งแกก็เลยเล่นน้อยๆนะครับแกก็เป็นพ่อที่อยู่ในปัจจุบันน่ะ แต่ฉากที่มีแกมันก็ดีมากนะครับแต่มันน้อยอ่ะแกอยู่ในปัจจุบันน่ะ ผมว่าแอบตอนแรกผมแอบหวังนะว่าแบบพอย้อนอดีตไปอ่ะเออมันก็มีกลุ่ม กลุ่มแบบมีผู้ท่งผู้เฒ่าอะไรเงี้ยเนาะผมก็แอบหวังว่าเออแกอาจจะโผล่มาเป็นตัวใดตัวหนึ่งที่เคยแม่งเคยหน้าตามันไม่มีนะฮะเสียผมว่าเสียดาย เสียดาย เอ่อคุณแอนติเอิร์ธถามว่ามีจุดที่ไม่ชอบไหมมีมีอยู่แล้วฮะต้องบอกงี้เลยว่าหนังไม่ได้สมบูรณ์แบบโอ้โหกลมกล่อมสมบูรณ์ มันก็มีความพยายามตลกที่ไม่ตลกอยู่ครับ ต้องยอม อันเนี้ยต้องยอมรับ โดยเฉพาะตอนต้นๆน่ะ ตอนที่มันยังไม่เข้าเรื่องเข้าราว มันก็มีตลกศาสตร์ไปทั่วนะครับ พยายามใส่นู่นใส่นี่ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยตลกอยู่ แต่เอาจริงๆพอ พอดูไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกไม่เป็นไร ถึงแม้ผม อ่ะ สุดท้าย สุดท้าย อีกจุดหนึ่ง ถึงแม้ผมรู้สึกว่าไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ พล็อตมันจะมีโหว่มีอะไรนิดหน่อยเนี่ย ไม่เป็นไร แต่อย่างไรก็ตาม มันมีอยู่ตรรกะหนึ่งฮะ เอาจริงๆผมติด แล้วผมก็รู้สึกตลอดทั้งเรื่องเลย คือ ตกลงพวกพระเอกเนี่ยมันถูกว่าวะ หรือมันไม่ถูก เรื่องของเรื่องมันคืออย่างนี้ฮะ ผมจะไม่ถือว่าสปอยนะ มันเป็นพล็อตหลักนะ คือกลุ่มของพระเอกของเรื่องเนี่ย ตัวละครอาเหล่ากงเนี่ย เหล่ากงของนางเอกเนี่ย ซึ่งเป็นหล่อๆอยู่เนี่ย คือเขาเป็นอั้งยี่ แล้วเขาก็เล่าว่าในยุคสมัยที่นางเอกย้อนไปเนี่ย เขาเป็นอั้งยี่ แล้วเป็นหัวหน้าแก๊งกระทิง แล้วในยุคสมัยนั้นก็มีแก๊งอยู่ประมาณ สี่ห้า แก๊ง ในขณะเดียวกันทางการก็พยายามจะปราบปราม โดยที่มีการไปจ้างไอ้ฝรั่งมาชื่อไอ้กัปตันจร จะมาเป็นคนกวาดล้างไอ้อั้งยี่ทั้งหมดนี้ แล้วหนังก็เขียนให้เขียนให้อั้งยี่นะฮะ กลุ่มเหล่ากงกับกลุ่มอาเหล่าม่าเนี่ย พระเอกกับนางเอกเนี่ย เป็นเหมือนผู้ถูกกระทำนะครับ ซึ่งในความรู้สึกเรา เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าไอ้นอกจากไอ้กัปตันจรมันจะพยายามใช้เล่ห์เพทุบายอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะจัดการกับอั้งยี่นะครับ ซึ่งก็ดูเป็นตัวโกงแหละ แต่ว่าพื้นฐานวิธีการคิด ไอ้พวกนี้มันไม่ดีวะ <laughs> มันเปิดซ่องมันเรียกเก็บค่าคุ้มครอง มันทำทุกอย่างที่ผิดกฎหมายนะครับ มันเปิดโรงฝิ่น มันอะไรต่างๆนานาเนี่ย มัน มันควรจะถูกปราบปราม <laughs> ผมไม่ อันเนี้ย อันเนี้ยผมติดมากเลย ถ้าพี่ลงได้ยินอยู่ พี่ลงตอบผมทีนะ อันนี้ผมติดมากเลย คือ ผมรู้สึกตอนท้ายๆนะครับ ที่เขาปะทะกันน่ะ ผมรู้สึกไม่ค่อยเอาใจช่วยพวกพระเอกยังไงชอบกลอยู่ฮะ เพราะผมตะ ตะขิดตะขวงในใจว่าแบบว่า มึงก็ควรจะโดนปราบเปล่าวะ ว่าสิ่งที่พวกมึงทำกันอยู่เนี่ย โอเคแหละ เจตนาบางอย่างอาจจะมีเจตนาที่ดีอยู่ แต่ว่าการรวมกันอยู่ เรื่องมันเล่าไม่พอนะฮะ ที่จะทำให้เราเชื่อว่าไอ้พวกนี้ดีอ่ะ มันไม่ดีนะฮะ มันจะฆ่ากัน มันทำเรื่องไม่ถูกต้องเยอะแยะไปหมด แล้วตำรวจเขาจะปราบมึงเนี่ย ก็ถูกแล้วเปล่าวะ <laughs> ผมติดอันนี้นิดเดียวผมติดถ้าเรื่องพล็อตนะผมติดอันเนี้ยผมรู้สึกแปลกๆเออผมรู้สึกแปลกๆมันเหมือนเอาคนชั่วเป็นคนดียังไงแปลกๆอยู่ฮะซึ่งเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยได้เล่าอะไรตรงนี้ให้ฟังเท่าไหร่ครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพล็อตหลักไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราก็คิดแค่ว่าไอ้เหี้ยกัปตันจอเนี่ยไม่ดีเราต้องเชียร์พระเอกพยายามปักใจไว้อย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่านางเอกสวยโอ้นางเอกน่ารักมากนะฮะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็สถานการณ์ตอนท้ายเขาก็โดนกระทำเยอะมันก็ต้องอย่างนี้แหละเออแล้วก็จบดีผมว่าจบดี ผมว่าเป็น เป็นการเลือกของผู้กำกับผู้เขียนบทที่ฉลาดว่าจบแบบนี้ว่าแบบ เอองี้จบฉลาดจบฉลาดกับเรื่องที่ตามมาทั้งหมดจะจบแบบนี้เข้าท่าเพราะมันดูจบยากนะครับ เอาจริงๆแล้วมันดูจบลงมันจะลงเอยยากมากถ้าคุณดูไปตลอดทั้งเรื่องนะแล้วเริ่มติดนะว่าแบบมันจะยังไงต่อไปเนี่ยคุณจะแบบ หายแล้วมันจะ มันจะจบมัน เพราะมันจะต้องมีผลผูกพันมาจนถึงปัจจุบันอะไรวุ่นวายนะครับ มันจะไปยังไงได้วะเงี้ยเออแต่ช้อยที่เขาเลือกนะครับว่ามันต้องลงมันเอยได้สวยงามฮะใช้คำนี้ดีกว่ามันลงเอยได้สวยงาม ดังนั้น สำหรับผมเนี่ย ไชน่าทาวน์ชะช่าเนี่ย เอาจริงๆถ้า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 ในมุมผมเองเนี่ยผมแนะนำให้ดูนะครับเพราะว่ามันสนุกดีแล้วมันก็อย่างน้อยมันอยู่ในมาตรฐานที่เราไม่ต้องเสียดายตังค่าตั๋วบางเรื่องมันเสียดายนะแบบมึงเอาอะไรมาให้กูดูเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ทุกอย่างดูตั้งใจทำอย่างค่อนข้างจะปราณีต เรื่องที่เล่าก็มีความน่าสนใจอยู่ในนั้นมีบรรยากาศบางอย่างที่มีเสน่ห์ในแบบที่คนทำหนังจำนวนมากเขาทำไม่ได้ อันนี้เป็นเสน่ห์แบบรสมือแบบที่พี่ลงเขาทำได้น่าจะทำได้คนเดียวครับ มีความเป็นหนังฮ่องกงยุคแบบยุคที่ไม่ได้ฮิตมากนะครับเออมีความเป็นหนังตลกฮ่องกงในยุคที่แบบ อย่างที่ผมบอกอะยุคเฉินหลงยุคไอเอไก่หว่าอย่างนั้นอะยุคประมาณแปดสิบ นิดๆมาต่อไม่ถึงเก้าสิบดีหรือว่าเก้าสิบต้นๆอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งแหมบังเอิญนะเราก็โตมากับยุคนั้นเนาะเราก็เลยดูอินเป็นพิเศษนะครับดังนั้นสนุกดี อ่า เดี๋ยวผมผมบอกผมบอกแล้วครับว่าเกณฑ์มัดเกณฑ์วัดมาตรฐานชัดเจนได้อันนี้ใช้เป็นฟันธงได้เลยถ้าคิดถึงตั๊ดสู้ฟุด ถ้าคุณดูตั๊ดสู้ฟุดแล้วคุณชอบชอบ คุณชอบอันนั้นมากเนี่ยอันนี้พอได้ครับสูสีดูดีไปด้วยกันได้ดังนั้นแนะนำให้ดูก็แล้วกันนะครับถ้าใครชอบตั๊ดสู้ฟุดแล้วก็รู้สึกว่าเคยชื่นชอบผลงานของคุณจตุรงค์นะฮะลองไปดูแล้วกันสำหรับไชน่าทาวน์ชะช่านะครับ โดยรวมเนี่ย เต็มสิบมันยังไงมันต้องให้คะแนนนะให้ไว้หน่อยก็แล้วกัน ผมให้ได้สัก ผมให้ได้สัก หกจุดห้า เต็มสิบก็แล้วกันครับ ไม่ได้ ไม่ได้ดีแบบดีเลิศแต่ก็ไม่ได้แย่แล้วก็อยู่เหนือจากมาตรฐานคือครึ่งนึงเนี่ยพอสมควรมีเรื่องราวที่น่าติดตามแต่ว่าโอเคถ้าโจทย์เรื่องตลกมันไม่ค่อยตอบเท่าไหร่เนี่ย มันก็ให้มากๆไม่ดีฮะมันผมอยากผมอยากให้มันตลกกว่านี้หน่อย เออจริงๆไม่ผิดนะครับพี่ที่พี่จะใส่ตลกเข้ามาอีกสัก สองสาม คนน่ะเพื่อให้มันตลกกากๆหน่อยเออมันไม่มีกากๆแบบ <laughs> เนี่ยเออถ้ามันได้สักดอกเนี่ยเออมันอาจจะทำให้อะไรต่อมีอะไรดีขึ้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตาม เรียกศรัทธาได้ครับสำหรับผมนะหลังจากพูดได้เต็มปากเลยว่าหลังจากรู้สึกกังวลเรื่องศรัทธาที่มีต่อหนังของแกไปพอสมควรเนี่ยเรื่องนี้กลับมากู้ศรัทธาได้มากพอสมควรนะครับแล้วก็สนับสนุนให้ใครที่ ชื่นชอบงานของแกแล้วก็ติดตามงานมาโดยตลอดไปดูนะครับสำหรับ ไชน่าทาวน์ ชะช่า เรื่องนี้ครับ